Benda tu boleh.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Waiwai Suwaibah นะคะ วันนี้เราก็จะทำถั่วขาวต้มกะทินะคะ ซึ่งก็เป็นเมนูโปรดของเราแล้วก็ของเด็กๆกันนะคะ เราก็ จะต้มถั่วนะคะ จนกว่ามันจะนิ่มนะคะ ตามที่เราพอใจนะคะ และนี่ก็คือผู้รอกินของเรานะคะ ระหว่างนี้นะคะเราก็จะทำน้ำโอเลี้ยงนะคะทุกคน ซึ่งเราก็จะทำนะคะในกาน้ำนะคะ ก็จะทำเป็นแบบเข้มข้นไปเลยนะคะ และก็ดูนะคะทุกคน คือเอาแต่ใส่น้ำอย่างเดียวนะคะ ไม่ดูนะคะ ตอนนี้ก็คืออ่ะจะคนก็คือไม่ได้แล้วนะคะทุกคน เราก็ใส่น้ำตาลลงไปแล้วนะคะ แล้วเราก็คือจะถ่ายใส่ ขวดแก้วนะคะ เป็นโหลแก้วขวดโหลนะคะ ก็คือทำเยอะนะคะ แต่ว่าคนกินก็คือไม่มีนะคะ มีแค่ตัวเราคนเดียวนะคะ เด็กๆก็คือไม่กินกันนะคะ กินข้าวต้มมัดกันค่ะทุกคน และเรานะคะก็จะทำเป็นเหมือนลาเต้นะคะ ก็คือจะใส่นมโรงเรียนลงไปนะคะ จะใส่นมลงไปแล้วก็ จะตักน้ำโอเลี้ยงนะคะ ใส่ลงไป ด้วยนะคะ ก็จะมีความแบบ หอมๆอ่ะทุกคน คือเวลาใส่นมโรงเรียนลงไปผสมกับโอเลี้ยงนะคะ มันจะมีกลิ่นหอมแบบที่มันไม่ใช่นมอ่ะทุกคน มันเหมือนกลิ่นกะทิ แต่มันคืออร่อยนะคะ นี่นะคะ ก็ได้แล้วนะคะ ไอ้ ไอ้ ไอ้หาเลยอ่ะ และกลับมาดูถั่วของเรานะคะ ตอนนี้ก็คือน้ำก็เริ่มแห้งแล้วนะคะ แต่ว่าเม็ดถั่วของเราก็คือยังไปไม่ถึงไหนนะคะ เราก็จะเติมน้ำลงไปค่ะ รอบที่หนึ่งนะคะ อันนี้ก็คือเราปิดฝาหม้อนะคะ มันก็เลยอ่ะพอมันเดือดมันก็อ่ะ หล่นนะคะ ทะลักพุ่งออกมานะคะ ก็จะทำให้หม้อดูแบบสกปรกหน่อยหนึ่งนะคะ นี่นะคะ เม็ดถั่วของเรา และในระหว่างนี้นะคะ เราก็จะทำกับข้าวไปด้วยนะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นเมนูที่เด็กๆชอบกันนะคะ ก็จะเป็นเมนูแกงจืดนะคะ อันที่จริงเราก็ตั้งใจไว้จะใส่แกงจืด อ่า เป็นเมนูแกงจืดเต้าหู้ไข่นะคะ แต่ว่า ไปหาแล้วก็คือไม่มีนะคะ ที่ร้านก็คือไม่มีนะคะ ตัวเต้าหู้ไข่นะคะ เราก็เลยซื้อเป็นตัว อ่า ปูอัดใส่แทนละกันนะคะ ก็คือจะไม่ใส่กุ้งนะคะ เพราะว่าคุณสามีของเรานั้นไม่ชอบนะคะ ให้ใส่กุ้งนะคะ เราก็เลยใส่แค่จำพวกที่เป็นลูกชิ้นเห็ดอะไรแบบนี้นะคะ และเด็กๆที่บ้านนั้นก็คือชอบกินแครอทนะคะทุกคน ออยก็ยังดีนะคะทุกคน <laughs> คือในบรรดาผักก็ยังมีนะคะ ที่เป็นแครอทที่เด็กๆชอบกินกันนะคะ เพราะว่าแครอทมันก็คือจะมีรสชาติที่หวานนะคะ แล้วก็สีที่สวยนะคะ เราก็อาจจะใส่เห็ดนะคะ อันนี้ก็เป็นเห็ดฟางใช่ไหมคะ เขาเรียกเห็ดฟางเนาะ น้ำก็เดือดปูดๆนะคะทุกคน เราก็จะใส่ผักที่อ่าสุกยากหน่อยนึงนะคะ ก็คือแครอทนะคะ ใส่ลงไปก่อนนะคะ มาดูที่เตาอีกฝั่งนะคะ ก็จะใส่น้ำลงไปอีกรอบนะคะ อันนี้ก็คือรอบที่สามแล้วนะคะ ที่เราใส่น้ำลงไปนะคะ ถั่วก็คือยังไม่นิ่มได้ที่นะคะ และเมื่อแครอทนะคะ สุกประมาณนึงนะคะ เราก็จะใส่เห็ดลงไปนะคะ ก็คือรีบทำนะคะทุกคน เจ้าตัวเล็กกำลังจะตื่นนะคะ ต้องรีบนะคะ ให้มันเสร็จเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ เราไม่ได้ใส่ผงปรุงรสนะคะ ก็จะใส่เป็น ตัว ซอสหอยนางรมนะคะ แล้วก็เกลือน้ำตาลนะคะ แล้วก็ ซอสถั่วเหลืองนะคะ เมื่อเห็ดคาดว่าสุกประมาณหนึ่งนะคะ เราก็จะใส่ผักแล้วก็ตัวปูอัดนะคะ ใส่ลงไปให้ เดือดนะคะ ประมาณหนึ่งนะคะ ก็จะปิดเตานะคะ ก็คือเราใส่ลงไปนะคะ ก็รอเดือดแป๊บหนึ่งนะคะ เราก็จะปิดเตาค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคน เราก็จะปิดเตากันแล้วนะคะ ถ้าเดี๋ยวมันก็คือจะยังสุกไปอีกแป๊บหนึ่งนะคะ เพราะว่าหม้อก็คือยังร้อนนะคะ และมาดูที่อีกฝั่งนะคะ อันนี้ก็เป็นกับข้าวนะคะ ที่คุณแม่สามีให้มานะคะ ก็จะเป็น แกงเนื้อนะคะ ส่วนที่เห็นดำๆก็คือถั่วลิสงคั่วนะคะ ก็แบบเข้มข้นไปเลยเนาะ ก็ได้กับข้าวเพิ่มมาอีกหนึ่งอย่าง นี่นะคะ คนที่รอกินนะคะ เด็กๆชอบนะคะ เมนูนี้ อืม และ ตัวคุณพี่นะคะ ก็มาแจมด้วยเนาะ ขออภัยในคลิปแนวตั้งนะคะ อันนี้ก็เป็นกะทินะคะ ไม่ใช่ อันนี้คือมะพร้าวขูดขาวนะคะ เดี๋ยวเราก็จะคั้นเอาน้ำกะทินะคะ ใส่ลงไปในหม้อถั่วต้มของเรานะคะ นี่นะคะ คั้นรอบหนึ่งนะคะ ก็จะได้น้ำกะทิประมาณนี้นะคะ เราก็คือต้องคั้นเพิ่มอีกสักรอบนะคะ จะได้อ่าน้ำแกงที่มันเยอะขึ้นนะคะ และนี่ก็คือคนรอกินนะคะ เข้ามาถามว่าเสร็จหรือยังรอกินอยู่ เราก็เลยต้องรีบทำนะคะ อันนี้ก็คือเป็นช่วงบ่ายแล้วนะคะ เราต้มตั้งแต่ช่วงก่อนเที่ยงนะคะ ยังไม่เสร็จนะคะ อันนี้ก็คือเป็นช่วงเย็นนะคะ ไม่ใช่ช่วงบ่ายนะคะ อันนี้ก็คือเป็นช่วงเย็นของวันแล้วนะคะ ใส่น้ำตาลลงไปนะคะ ประมาณสามทัพพีค่ะ แล้วเราก็จะตั้งไฟนะคะให้เดือดสักรอบหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะทำให้กะทินั้นไม่บูดง่ายนะคะ เราก็คือไม่ชอบกินกะทิที่แบบว่าต้มเดือดปูดๆนะคะ เราชอบแค่ไปอุ่นให้มันร้อนนะคะ แล้วก็จะปิดเตานะคะ แค่นี้ก็คือเสร็จแล้วนะคะทุกคน <laughs> ก็คือรีบถอดผ้าคลุมกันเลยทีเดียวนะคะ อันนี้ก็คือมีความรีบนะคะ นี่นะคะก็คือมันก็จะไม่ค่อยข้นเท่าไหร่นะคะ ในส่วนของน้ำกะทิของเรานะคะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ ค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะ ยังไงก็ขอจบแล้วก็จากกันไปเพียงเท่านี้นะคะ ยังไงก็ขอฝากเพื่อนๆนะคะ ช่วยกดถูกใจให้คลิปนี้กันหน่อยนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามให้กับช่องนี้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นขวัญแล้วก็กำลังใจนะคะ ในการทำคลิปต่อๆไปของเรานะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะคะ ยามเย็นนะคะ ที่ริมประตูนะคะ ริมหน้าต่างของเรานะคะ ก็ขอจบแล้วก็จากกันไปเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ทุกคนขอบคุณที่รับชมนะคะ